คลิปนี้ครับพวกเราsadoodtaจะพาทุกคนไปเที่ยวและทำความรู้จักกับเกาะเหอผิงที่ไต้หวันครับ เกาะเล็กๆนะครับที่เราจะได้เห็นคลื่นสวยๆนะครับทะเลสวยๆและก็ลักษณะทางธรณีวิทยาก้อนหินที่อาจจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ว่าฝนตกโปรยๆนิดนึง
ใช่
เฮ้ยมีราคาเปล่า150เปล่า
120 บาทสำหรับผู้ใหญ่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนไต้หวัน60แล้วก็ผู้สูงอายุ60แล้วก็เด็กนักเรียน60
เกาะเหอผิงครับเป็นเกาะเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของไต้หวันเชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองจีหลงและก็แผ่นดินไต้หวันด้วยสะพานเหอผิงครับในอดีตเนี่ยเมื่อปีคศ 1626 เนี่ยกองทัพสเปนเนี่ยเคยใช้เกาะนี้เป็นฐานทัพเจรจาธุรกิจระหว่างจีนและก็ญี่ปุ่นนะครับและได้สร้างป้อมปราการฟอนซานเซอร์วาดอร์ไว้ด้วยนะครับแต่ก็ถูกโจมตีโดยกองทัพชาวดัตช์ในช่วงปีคศ 1668 นะครับเกาะนี้ยังเคยถูกใช้เป็นสถานที่กักขังและลงโทษนักโทษด้วยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงนะครับคนบนเกาะจึงเปลี่ยนชื่อเกาะเป็นเกาะเหอผิงครับและมีความหมายว่าสันติภาพและความสงบสุขเกาะเหอผิงยังมีหินและชายหาดรูปร่างต่างๆนะครับเกิดขึ้นจากการกัดเซาะของลมและก็น้ำทะเลนะทำให้เกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตาทีเดียวนะครับยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกยอดนิยมของคนไต้หวันด้วยครับ
这边有那个地图什么？
เช็ค ticket แล้วก็สแกนเลย ลมแรงมาก อืม
เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวตรงนี้ก่อน โอ้ยลมแรงลมแรงโอ้ยตรงนี้เป็นไอ้ที่เขาเรียกว่าเกาะในเกาะนี่นะ คือมีเกาะเล็กๆอยู่ในเกาะที่เราตรงที่เรายืนอยู่เป็นเกาะ
ใช่ใช่
แล้วข้างหน้าเราก็มีเกาะเล็กๆในเกาะอีกทีหนึ่ง
The Big Cave เรียกว่า The Big Cave เลย ใช่ โอ้น้ำใส อืม คลื่นแรงมากเลย คลื่นแรงนะ
แรง สวยเลย
น่าเสียดายนะคะช่วงนี้แบบมีฝนแต่เอ็นจอยเคยเห็นรูปของที่นี่ตอนช่วงที่มีแดดก็คือสวยมากเลย จริงๆแล้วไต้หวันเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เอนจอยอยากมานานแล้วเพราะว่าเป็นประเทศที่เอนจอยรู้สึกว่าแหล่งท่องเที่ยวเขาอะค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นพวก geopark ต่างๆมันมีแบบ แหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาหลายที่เลย คือแทบจะแบบ เกือบทุกที่อ่ะคือมันสวยอ่ะก้อนหินมันก็สวยแล้วก็มีลักษณะการเกิดที่มันแบบแปลกๆแบบหลายอย่างมากรวมถึงที่เหอผิงนี้ด้วยนะ นี่ อ๋อเราสามารถจ้างไกด์ได้ด้วยนะ170
เฮ้ยฝนมาแล้วแต่ตรงนี้สวยมากเลยเมื่อกี้ถ่ายรูปไปนานเลย นี่ทุกคนเป็น landscape ที่แบบแปลกตามากปกติเราจะเห็นแบบว่าเวลาน้ำทะเลกับลมมันกัดกร่อนหินทรายใช่ไหมมันจะเป็นแบบรูปทรงแบบเหมือนโดนเซาะก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ที่เนี้ยมันเหมือนคาราเมลมันละลายเคลือบแล้วเป็นกลมๆอ่ะนูนๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยลื่นๆอะดูลื่นๆดูไหลๆอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูมุมสูงบ้างไหมเพราะว่ามันเดินขึ้นไปข้างบนนี้ได้
เออ ใช่เขาบอกว่าข้างบนเป็นไหไหลมี pavilion อยู่ข้างบนแล้วก็เป็นแหลมยื่นออกไปใช่ไหม
อืม
อะไรแบบนั้น
ลมแรงมาก ถ่ายไว้ก่อนไปอ่านทีหลัง ถ้าสมมติฝนไม่ตกก็จะยืนชิวๆอ่านไปดูไปนะ แต่ว่าพอฝนตกก็ ถ่ายไปก่อน อู้ เจอแล้ว
ครีมเลยอ่ะ
ไอศครีมลาย
เออไอศกรีมละลายก้อนๆแบบละลาย
ตรงนี้มัน
โอ้แล้วตัดเป็นเหลี่ยมๆเลยนะ
พี่
มันละลายของไอติมเลยอ่ะ เรียกว่าตรงนี้เป็นลักษณะแบบหินที่แบบ
เป็นเหมือนเต้าหู้
เขามองว่ามันเป็นคล้ายๆเต้าหู้ยักษ์อ่ะเป็นหินเต้าหู้อ่ะ
ใช่โทฟูล็อก
อืม เออ
มันเนี่ยแหละความสนุกของการเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรณีวิทยาก็คือเราจะรู้สึกว่าเราจะเห็นก้อนหินแบบไหนแล้วก็จินตนาการ
จินตนาการ
ใช่ และ
อันนี้เขาก็จินตนาการตามวัฒนธรรมเขานะ
ใช่วัฒนธรรมเขา
เออ
ไว้อะ โหทุกคนดูดิ
เป็นโลกเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะตรงนี้ก็สวยตรงนั้นก็สวยฮะสวยมากเลย
ดูดิเป็นโลกน้ำอ่ะ โหคลื่นสวยมากเลยอ่ะแต่ตัดกับน้ำทะเลสีเขียว
เหมือนเห็นนะ
ตลกอ่ะ เอ้ยมันถูกซ้อยังไงได้อย่างนั้นเอ้ยยังไงอ๋อข้างบนมันคือมันแข็งมาก
ใช่
นะแต่ส่วนด้านล่างเนี่ยถ้าตามหลักธรณีก็คือมันแบบ
ใช่
มันผุแล้วมันก่อนลงมาได้แสดงว่ามันเป็นหินทรายที่แบบ
ใช่
อ่อนกว่าใช่ป่ะแต่ทีนี้
ใช่
รูปแบบมันอ่ะเหมือนแล้วมันละลายแล้วเรียบผิวเรียบไปอย่างกับปูนฉาบเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ โอ้ยตรงนี้เป็นร่องน้ำสวยมากอ่ะ
โอ้สวยจังขนาดไม่มีแสงแดดนะ
อืม
ก็ยังเห็นน้ำเป็นสีนี้เลยถ้ามีแสงแดดน้ำน่าจะสีสวยกว่านี้อีก นี่ตรงนั้นเหมือนจระเข้น้อยไหม
เออ
หรือเหมือนปลาตีน
เออ
เป็นหินทรายจริงๆด้วย
ใช่ไหมเป็นหินทรายเนาะ อืม
มีเฟรมตรงนี้ด้วย
อืม
หินเต้าหู้
เฟรมไม่ถ่ายภาพเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงดิ
นี่ไง
โอ้ย
ดูดิ
ว่ามุมนี้สวยเหรอ
เขาให้
เฮ้ยไม่ธรรมดา
แบบเหมือนมีกรอบเหมือนมีกรอบ
ตีกรอบไว้ให้ถ่ายรูปด้วยเฮ้ยจริงด้วยว่ะ
หินเต้าหู้อ่ะ
เฮ้ยสวยจริงว่ะ เออ เอาไปก่อน แล้วก็ ถ่ายก้อนนั้น ก้อนนี้
หัวหมี
มีข้อมูลถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
ใช่ว่าตรงไหนเป็นรูปอะไรก็ตามสไตล์ของการเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรณี
อ๋อจินตนาการว่าก้อนหินรูปตรงอะไรบ้าง
จินตนาการว่า คิงคอง จระเข้ เฮ้ยไอตัวนี้
เฮ้ย
leopard อยู่ตรงไหนนะนี่
เออ นี่ไง
leopard
อ๋อดูจากตรงนี้เหรอ
น้ำมันท่วมอยู่หรือเปล่า
เออนี่เราสแกนจากตรงนี้ครับ
ใช่
อืม
leopard อยู่ตรงไหนนะ โอ้เห็น มีรูปร่างประหลาดประหลาดให้จินตนาการเยอะมาก เดียวเลย
ฮะ
อีกจนมันมีภาพให้เห็นไปเรื่อยๆนี่ เหมือนมาตีนไหม
เหมือนมาก เป๊ะเลยมีตาด้วยตามันเริ่มเลย
คือเดินมาตามทางค่ะมันจะมีป้ายคือถ้าเราแบบจินตนาการเองไม่ได้ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้ค่ะเราก็ดูเอา <laughs> แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย
อืม
ระวังด้วยนะ
ครับผม โหนี่เขาจินตนาการได้เหลือล้ำมาก
แต่ว่าหินเขามันหลากหลายมาก
แบบ เออมันมีทั้งแบบรอยตัด นะตามแนวเลือดของโลกนะแล้วก็มีรอยเซาะหิน นะหินที่แข็งหินที่อ่อนสีที่เข้มสีที่อ่อนนะ
แต่มันก็แตกเป็นระบบแบบก้อนหิน
เออ มีความหลากหลาย ความของความธรณีจริง
ใช่ อันนี้ก็คือน้ำมันซัดเข้ามาแล้วมันก็แบบอันนี้
มันมีแบบน้ำขึ้นน้ำลงอีกนะ
ใช่ เจ๋งนี่นะ
นั่นน่ะสิ สุดยอดเลย
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะก็คือเราเดินขึ้นมาเนาะแล้วก็
อ่ะก็เดิน
รอบภูเขาอ่ะ
รอบเป็นวงกลมพอดีอะ
เออ
รอบเกาะ
ใช่
<laughs> เกาะเล็กๆอะครับ
<laughs> แล้วภูเขาน้อยๆไปถึงที่จอดรถพอดี
แต่ดูเหมือนตรงนี้เป็นที่พักด้วยว่ะ
เฮ้ย เดินกลับไม่ได้
เฮ้ย
ห้ามเดิน
ข้ามเข้าเป็นที่พัก อ้าวทะลุที่พักไม่ได้ต้องกลับทางเดิมเหมือนเนี้ย
ตายแล้ว ไม่ได้ กลับทางเดิมโอ้ my god
ไม่อยู่ อ้าวกลับทางเดิมก็ได้อะ
ไปไม่ได้โถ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 อุตส่าห์บอกว่า
<laughs>
แย่เลยทีนี้
ทางเดินเที่ยว
ยาวเลยทีนี้
และเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปครับ ไปที่ท่าเรือเจิ้งปิงครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเลยครับ ถ้ามาจีหลงต้องไม่พลาดที่จะไปถ่ายรูปที่นี่ครับ ท่าเรือเจิ้งปิง อยู่ห่างจากเกาะเหอผิงที่เราไปเที่ยวเมื่อสักครู่นะครับ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยครับ โดดเด่นด้วยอาคารตึกที่มีสีสันสวยงามนะครับ ตั้งอยู่ริม ท่าเรือ
Can't stop me thinking of the words that you had said. You told me that you loved me. How could I forget?
ป้ายรถเมล์แลนด์มาร์ค
นู่นบ้านรถเมล์
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงตึกสีสีเนี่ยเต็มไปด้วยคาเฟ่นะ คาเฟ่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  ริม
จริงๆ จะเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นมาโดยความบังเอิญก็ได้มั้งครับ
พอร์ตเนี่ยก็มีคาเฟ่เต็มเลย
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ก็เหมือนตึกแถวทั่วไปนะครับ แต่ว่าพอดีว่าเจ้าของเขาไปทาสีตึก และปรากฏว่ามันสวยเอามากๆเลยครับทำให้เตะตานักท่องเที่ยวเนี่ยและเขาก็เลยนิยมมาถ่ายรูปกันกลายเป็นว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยสิครับทีนี้
ถ่ายรูปหน่อย
ใครที่เดินทางมาเที่ยวจีหลงหรือมาเที่ยวที่เกาะเหอผิงก็มักจะแวะจุดนี้ด้วยครับ เพื่อจะถ่ายรูปนั่งพักผ่อนชิลที่คาเฟ่บริเวณนี้ครับ
Because the stars out doesn't mean we need to sleep.
การเดินทางก็ไม่ยากครับ เพราะว่าจะมาได้ทั้งรถเมล์หรือไม่ก็นั่งแท็กซี่มาก็ได้ครับ เพราะว่าห่างจากจุดใจกลางเมืองเนี่ยไม่ได้ไกลมากเลยครับ
She is all I ever need.
และหลังจากที่ตึกบริเวณนี้ทาสีแล้วดังขึ้นมาใช่ไหมครับ รัฐบาลเขาก็มาทำนี่ครับป้ายรถเมล์ครับให้เข้ากับบรรยากาศของบริเวณนี้เป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดให้นักท่องเที่ยวนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังเป็นป้ายรถเมล์จริง ๆ ที่ใช้งานจริงด้วยนะฮะ
Hold on till the morning comes. Promise that you'll be in my arms.
นี่แค่ทาสีตึกก็สวยแล้วนะ มื้อที่